สวัสดีค่ะพบกับช่องสาระDEEค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในเรื่องของสาระ Microsoft Excel สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็จะมาสอนวิธีการรันเลขใน Excel แบบง่ายๆนะคะจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการรันเลขใน Excel ที่แอดมินจะสอนวันนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆเลือกเซลล์เริ่มต้นที่เพื่อนๆต้องการนะคะหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการจะเริ่มต้นตัวนี้ก็แอดมินจะให้เป็น1นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆไปที่หน้าแรกนะคะแล้วก็มาตรงนี้นะคะตรงฝั่งขวามือแล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกตรงเติมหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า fill ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกชุดข้อมูล ก็จะมี pop up ตัวนี้ขึ้นมานะคะก็ให้เราเลือกชุดข้อมูลในคอลัมน์ แล้วก็จะเป็นชนิดเชิงเส้นนะคะแล้วก็ให้เราพิมพ์ค่าสิ้นสุดที่เราต้องการอาจจะรันนะคะอันนี้แอดมินก็จะให้เป็น 1,000 หลังจากนั้นก็ตกลงค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขจาก 1 ถึง 1,000 นะคะที่รันเลขเรียงตามลำดับเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีนี้นะคะก็ส่วนมากจะใช้ในกรณีที่เพื่อนๆนะคะต้องการที่จะรันเลขในจำนวนเยอะๆนะคะซึ่งเราไม่อาจจะสามารถพิมพ์หรือว่าทำการลากลงมาได้นะคะตัวนี้ก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานของเพื่อนๆนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการรันเลขใน Excel แบบง่ายๆนะคะหรือว่าเป็นแบบอัตโนมัตินั่นเองนะแอดมินก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะเอาวิธีนี้นะคะไปปรับใช้ในการทำงานของเพื่อนๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ